สวัสดีครับน้าต้อมขายฟอร์ดครับที่ฟอร์ดอาร์เอสาขากาลาปะพฤกษ์อีกแล้วครับผมวันนี้นะครับผมอ่าเจ้า ดี บี แอล XLS มีคนซื้อกันเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวต้อมจะพาดูครับตัวนี้อ่า ดี บี แอล Sport นะครับจะพาดูครับว่ามันมีส่วนต่างแล้วก็ความแตกต่างอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็เพิ่มอะไรขึ้นมานะครับใน เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนี้นะครับกับราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมาดูครับ เริ่มจากกระจังหน้านะครับผมตัวนี้นะครับผมก็จะเพิ่มความสปอร์ตขึ้นมานะครับจะเป็นสีเทากาไฟนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นอ่ารังผึ้งแล้วก็ด้านล่างนะครับกันชนด้านนี้แล้วก็จะเป็นอ่า กันชนด้านข้างนะครับมันจะ เป็นอ่าเอกลักษณ์ชัดเจนเลยนะครับผมที่บ่งบอกถึงความสปอร์ตของเขานะครับผมแม้กระทั่งตัวครอบอ่า ไฟตัดหมอกก็จะเป็นตัวนี้เลยครับผมรวมทั้งไฟหน้าเป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะครับผมเปิดออโต้ให้เป็นไฟสีแคมให้ส่องสว่างกลางวันนะครับผมตอนนี้มาตัว ส่วนด้านข้างนะครับ ด้านข้างสำหรับตัวสปอร์ตเขาเลยนะครับผมก็จะเป็นลายล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้วนะครับตัว XLS จะเป็นขอบอ่าสิบเจ็ด นะครับผม ลายของล้อแม็กของอ่า XLS กับตัวสปอร์ตนะครับจะแตกต่างกันนะถ้าเป็นตัวสปอร์ตก็จะเป็นเอกลักษณ์ชัดเจนเลยนะครับก็จะเป็นอ่าสองสีเป็น two-tone ให้เนาะแล้วก็จะเป็นอ่าขอบที่ ขอบกระจกนะครับตัว เอ็กซ์ แอล XLS นะครับจะเป็นอ่าสีธรรมดาครับแต่ตัวนี้เขาจะเป็นสีสปอร์ตเพิ่มเข้ามาให้นะครับผมด้านข้างนะครับที่ความแตกต่างของ XLS นะครับคือ XLS จะเป็นใช้กุญแจนะครับผมตัวนี้จะเป็นในเรื่องของ Smart Keyless เลยนะครับลูกค้าสามารถเดินเข้ามา touch เพื่อเปิดหรือล็อกกดล็อกได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องกดผ่านกุญแจนะครับผมเราแค่เอากุญแจใส่กระเป๋าได้เลยนะครับผม อ่ะด้านด้านข้างเลยนะครับผมก็จะเป็นนี้นะฮะมือจับจะเป็นสีเทากาไฟนะครับ บ่งบอกถึงความสปอร์ตอีกแล้วอีกเลยนะครับผมตัวนี้ ด้านหลังเหมือนกันครับเป็นล้อแม็กลายเดียวกันนะครับที่แตกต่างจากตัว XLS นะครับผมเป็นสิบแปดนิ้วนะครับผม อ่าต่อมานะครับด้านข้างแล้วก็ มาด้านหลังเลยนะครับด้านหลังของตัวสปอร์ตนะครับไฟท้ายเขาจะเป็น แอล อี ดี ให้ครึ่งหนึ่งเลยนะครับผมตัว XLS จะเป็นตัวไฟ อ่า ธรรมดานะฮะไม่มี แอล อี ดี นะครับผม แล้วก็ตัวอ่าสปอร์ตครับเขาจะบ่งบอกชัดเจนเลยครับเป็นตัวสปอร์ตเป็นโลโก้ให้แบบนี้เลยนะครับผมด้านท้ายนะครับอ่าด้านท้ายก็คือมีกล้องหลังให้เหมือนกันนะครับแตกต่างกันตรงที่ว่าตัวสปอร์ตนะครับจะเป็นฝาท้ายผ่อนแรงซึ่งตัว XLS นะครับคือฝาท้ายจะหนักกว่านะครับผมตัวนี้ในส่วนที่อ่าสปอร์ตเขามีนะครับผม มาดูด้านในครับ ปั๊บเปิดเข้ามานะครับผมในเรื่องของภายในนะครับผมตัว เริ่มจากอ่า เบาะเป็นเบาะหนังเหมือนกันแล้วนะครับผมเริ่มจากพวงมาลัยเลยนะครับผมพวงมาลัยอ่าในเรื่องของพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเหมือนกันนะครับอ่าของ XLS ที่ไม่มีก็จะเป็นในเรื่องของ Cruise Control นะครับผมที่ตัว XLS ไม่มีส่วนในเรื่องของหน้าจอนะครับวัสดุของตัวอ่า XLS เขาจะเป็นอ่าพลาสติกนะครับแต่ตัวนี้คือเขาจะมีคำว่าอ่าจะมีวัสดุที่เป็นดูพรีเมียมขึ้นมาอีกนะครับผม อ่าแล้วก็ ของตัวสปอร์ตนะครับเขาจะมีในเรื่องของอ่าแท่นชาร์จ wireless ให้นะครับผมที่สำคัญเลยนี่ครับตัวสปอร์ตเขาจะมีอ่า smart อ่าเขาเรียกว่า push start ให้นะครับผมซึ่งของ XLS นะครับจะใช้กุญแจหมุนนะฮะ นะ ด้านล่างก็จะเป็นในเรื่องของอ่าแท่นชาร์จ wireless ให้แล้วนะครับผมเชื่อมต่อ Ford Plus เหมือนกันนะครับผมของตัวสปอร์ตครับกระจกมองหลังเขาจะเป็นตัวกระจกตัดแสงให้แล้วนะครับซึ่งตัว XLS ไม่มีเนาะนะครับผมเกียร์เกียร์หก speed เหมือนกันนะครับร้อยเจ็ดสิบแรงแรงม้าเหมือนกันเท่ากันเลยนะครับผม อ่าพาดูด้านหลังนะครับเบาะด้านหลังของฝั่งคนนั่งนะ เบาะด้านหลังนะครับ ภายในนะครับ ตัวสปอร์ตนะครับเขาจะไม่มี อ่าตัวตัวขอโทษทีครับตัว XLS เขาจะไม่มีในเรื่องของแอร์แอร์ด้านหลังนะครับ แต่ตัวสปอร์ตเขาจะมีแอร์หลังให้นะครับผมถุงลมนิรภัยหกจุดเหมือนกันเท่ากันครับผม นี่ครับทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับผมสำหรับตัว XLS กับตัวสปอร์ตนะครับ ความแตกต่างกันในราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับผมด้วยราคาของตัวสปอร์ตเขาอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ว่าต้องไม่ขายนะครับ ต้องขายที่อ่าแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามต้อมได้นะครับที่น้าต้อมขายฟอร์ดตรงนี้เลยนะครับผมหรือโทร ศูนย์ เก้า สอง สอง เก้า ห้า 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 ศูนย์ แปด เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยนะครับผมฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ